มาเช็คพลังงานดวงการเงินของคุณในวันนี้กันว่าเป็นอย่างไรนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานให้ดีและดูคลิปนี้นะคะ พี่หมอจะเปิดไพ่ให้3ใบ นี่จะเป็นพลังงานดวงสำหรับคนที่หยุดดูและหยุดชมคลิปนี้เท่านั้นนะคะ มาดูกันเลย ตั้งจิตอธิษฐานให้ดีนะ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางแล้วก็เทพองค์พระลักษณ์ประจำตัวคุณนะ พลังงานของไพ่บอกแบบนี้ค่ะไพ่เดอะซันนะคะ การเงินของคุณในวันนี้จะโชคดีนะคะ รอคอยเงินได้เงินตกลงเจรจาเรื่องการเงินสำเร็จ จะมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเรื่องการเงินเกิดขึ้นกับคุณนะคะ มีปัญหาเรื่องการเงินจะแก้ไขได้สำเร็จ ขึ้นราชินีถ้วยความสุขความร่ำรวยความเป็นเศรษฐีความโชคดี ความมั่งคั่ง ความเหลือเฟือ ความสำเร็จนะคะ จะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณนะ แล้วก็ขึ้นไพ่2ถ้วยด้วย วันนี้ตกลงเจรจาสิ่งใดเรื่องการเงินจะราบรื่นและสำเร็จจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นกับคุณค่ะ วันนี้จะเป็นวันที่คุณโชคดี รับทรัพย์ รับโชค แล้วก็รับเงินก้อนโตค่ะ ผ่านมาแล้วรับพลังงานดีๆ แล้วก็ความโชคดีนี้ไปค่ะ